ดูไง คิดว่าแต่มันพังให้หมด
อืม
ดูไว้สงกรานต์จะสูบน้ำออก
อันนี้ขุดฟรีใช่ไหม
ไม่ฟรีอ่ะ
ไม่ฟรี
ขุดเอาดินถมนี่เนี่ยหมดเลย
อ๋อ
เกือบหมื่น เกือบ
ดินเราแต่ค่าแรงเขา อ๋อ ค่ารถค่าขุดเขาเนาะ แล้วลึกไหมนี่ลงจากนี่ไปนาง
ก็ลึกลึกอยู่
ลึกนะอู้แต่มันซุดมะ ดินออกแดงๆเนาะ
อันนั้นมันหลายปีแล้วฝั่งนู้น
มันมีอันนั้นอันเก่าใช่ไหม
อันนั้นนะอันเก่า
อ๋อ หนูขุดอีกข้าง อ๋ออ๋ออ๋อให้มันทะลุกัน อืม
พอดีในแมคโครมันพังหน้าดินไม่หมด
จ้ะ อืม จะได้พอเพียงเนาะ เวลาหน้าแล้ง แต่แล้งปีนี้ไม่อยากจะพูดเลย
โอ้ยร้อนจังเลยอ่ะ
ใช่
เหมือนจะเป็นลมเลย
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ คุยกันยืดยาวเลย <laughs> ก็ออกมา ถ่ายบรรยากาศนะคะ กลางทุ่งนานะคะ ก็แวะมาเล่นกับน้องๆที่อยู่ข้างนอกเนาะ น้องๆก็มีวัวมีควายเอามาอยู่ข้างนอกนะคะ วัวควายเยอะมาก ดูเราไปดูน้ำบัวนะคะ ตักมาจากในหมู่บ้านนะคะ ที่นี่ไม่มีน้ำนะคะเพื่อนๆ มีก็ลึกนะ ที่บ่อก็ลึก ดูสิใส บริสุทธิ์เลย ใส่ถังมา ในคอกนี่มีกี่ตัวนางเอามาใส่ไว้นี่ลูก
5 ตัว
5 ตัว ตัวนั้นของแม่ต่างหากเนาะ
อันนั้นของ
โอ้เยอะ เยอะมากสวยด้วย
อา อันนั้นของอา
กลางคืนมีใครมานอนเฝ้าไหม
ไม่ ก็ฝากอาเขาด้วย
โอ้ไก่ก็ไกล
อาอยู่ใกล้ๆ ก็มีแต่พี่น้องกันเนี่ย
ก็ไกลอยู่นะยายว่าน่ะ
หอบกันออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ย
โอ้ หอบออกมาก็อยู่เนาะ เออบ้านเรามันก็ แออัดจริงแล้วตรงนั้นเนาะแออัดจริงๆ แล้วหลังใหญ่ใครอยู่อะ
ไม่มีกับอยู่อย่างนั้นไม่มีใครอยู่อยู่กันเนี่ยอยู่กันแค่3 คน 4 คนกับหลานเนี่ยอยู่แค่นี้
ผู้ช่วยอยู่ไหมผู้ช่วย
อยู่ที่ไหนล่ะเราไปอยู่นู่น
เอาวันก่อนเห็นอยู่
มาไปไปมามาเขาไม่ได้นอนนี่
อ๋อไปไป อ๋อไปไปมาๆเฉยๆ
แล้วมา ไป อยู่บ้านนู้น
เออบ้านโน้นคนหลายบ้านเนาะ คนหลายบ้าน เราจะมาดูดวงอาทิตย์ข้างนอกนะคะเพื่อนๆมา โอ้อากาศดีมากเลยนางเอ้ย อากาศดีมากอุ้ยมีปลาด้วยเนาะ
ปลายังไม่ได้สูบปลาเยอะ
แล้วเมื่อไหร่หนูจะสูบ
สงกรานต์
สงกรานต์
รอเด็กๆเข้ามาจากกรุงเทพ
จ้ะ ตะกี้ตรุษจีนไม่ได้มาเนาะ
ไม่ได้มา ตรุษจีนงานไม่หยุด
ดี เออตรุษจีนก็เวลาหยุดเนาะ
เนี่ยน้ำมันขุ่นก็มาเมื่อปีใหม่ไงมาลงแหไง
จ้ะ
น้ำมันเลยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
หนูปลาท่าทางจะเยอะเนาะ
มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเนี่ยสงกรานต์แหละว่าจะล้างบ่อสักทีนึง
โอ้ ล้างบ่อลงใหม่อะ
ล้างบ่อให้ปลามันไอ้นั่นหน่อย
โอเค
คนมันปล่อยมาไม่พร้อมกันมันก็นี่
ข้างหน้าเราก็เป็นไร่มันนะคะเพื่อนๆไร่มันนะคะ ทำไร่มันกันเยอะเลยเนาะไร่มันไร่อ้อย ธุรกิจหมุนเวียน ที่นาที่นี่มีปลูกข้าวก็สวยนะคะนี่วายพาออกมาดูดวงอาทิตย์นะคะ นี่ <laughs> วาย รักธรรมชาตินะคะ วายพาออกมาชมนะคะ ธรรมชาติอยู่แบบบ้านๆเรา วายไม่ได้เปิดเพลงใส่เนาะเอาแบบ จัดๆเลยอะ นี่ค่ะโอ้น่าอันนี้เขาเพิ่งออกมาอยู่นะคะเขาเอาวัวควายมาอยู่ แต่ไม่มีใครเฝ้านะคะคนที่ฝากไว้ก็อยู่ ระยะไกลเหมือนกันนะคะ50 เมตรได้เนาะ กำลังจะเอาวัวควายเข้าคอกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ ส่องพระอาทิตย์อีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยมาเก็บตกอีกทีนึงนะคะ ธรรมชาติบ้านๆเนาะ เดี๋ยวบายจะพาไปดูน้องวัวอยู่ในคอกนะคะ ตอนนี้เขากลับมาแล้ว ตอนนี้เขากลับมาแล้ว เราไปดูเขาเข้าคอก กินหญ้าในคอกนะคะ จะได้รับธรรมชาติบ้านๆเต็มๆเลย สำหรับเย็นนี้นะคะ นี่ไงมาแล้วหิว เพิ่งต้อนเข้าคอกก็ ลุยเลย น้องนิวเก่งจังเลยครับ ช่วยงานแม่ได้
ครับยัง สวัสดีครับยังนิว
สวัสดีครับแล้วพี่ปาล์มล่ะลูกพี่ปาล์มไม่ได้มาเหรอ พี่ปาล์มไม่ได้มาช่วยแม่เหรอ น้องนิวได้วัวเยอะละน้องนิวได้วัวเยอะแล้ว
ก็ไม่ถูก หายออกไปตัวหนึ่ง
หาย
ขายไปตัวหนึ่ง
โอ้ขาย ยายได้ยินว่าหาย
7,000
ฮะ ตัวใหญ่ไหม
มันดื้อตัวใหญ่อย่างนี้แหละมันดื้อมันชนพวกนี้
ตัวผู้สิเนาะ
ตัวเมียแหละ
ตัวเมียขาย 7,000
มันไม่มีลูกมันเป็น
อ๋อ
วัวแบบ ขัง วัวเป็นหมัน
งัวเป็นหมันที่ได้ถอยเอาลูก
วัวเป็นหมัน
งัวเป็นหมันวัวเป็นหมัน
วัวไม่ท้อง
อือฮึ
หลายปีแล้วก็ไม่ท้อง ไม่ได้ลูก
ทั้งหญ้าทั้งฟางอะ
ยายเขา ถางหญ้า หน้า หลังบ้านนะคะกองไว้เลยล้างมาให้มัน
อืม
ฟังดีๆนะหนู เดี๋ยววัวหลุดคอกไปกินของเขากลางคืน
โอ้จีด้า ดวงอาทิตย์สาดมาทางนี้แล้ว นี่ไงจ้าเลยจีด้าถอยออกไปหน่อยออกมาตรงนี้หน่อยเห็นไหมเห็นไหม ดวงอาทิตย์สาดออกมาเข้ามาแล้วนะ นะคะเพื่อนๆกองฟางธรรมชาติบ้านเรานะคะ
วัวมัน
โอ้
ผสมมันเคยเป็นลูกผสม
มาอีกนิดนึง ต่ำลงต่ำลงแล้วนะคะ กองฟาง จะพอให้วัวไหมวัวตั้งเยอะตั้งแยะนี่เนาะ สีน้ำตาล มีหัวอานด้วย <laughs> หัวอานเห็นแต่หลังอานมาหัวอาน เออ ไหนไหนดูดิหัวอานเนี่ย วัวหัวอาน เป็นพันเป็นพันมันเหรอลูกหัวอาน
ดื้อ วัวผสมทำไมเป็นงั้นไม่รู้ผสมได้อะไรมาก็ไม่รู้ไม่สวย
โอ้ <laughs> มันได้อะไรมาเป็นหัวอานเนี่ยนี่ฮึ เออ
ผสมไก่บังแล้วเนี่ยได้อะไรมาก็ไม่รู้
<laughs> ได้อะไรมาไม่รู้
1,000
<laughs> ได้พันอะไรมา ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย